เฝ้าทุเรียนเนี่ยเต๋าก็จะมีนี่ด้วยนะครับ นี่นะครับแสงไฟใครบางคนนะครับเดี๋ยวต้อง รีบไปดักดูนะครับว่าใช่ไอ้โจรหัวขโมยหรือเปล่าพวกหัวขโมยเนี่ยมันเป็นภัยสังคมมากนะครับมันแบบชั่วมากเลยนะครับพวกโจรพวกนี้อาชีพสุจริตมีเยอะแยะนะครับไม่ไปทำแต่ยังมาอีกเจอแน่นะครับเขาหน้าจบไม่สวยสักคนนะครับแต่ก็พอเอาอยู่แล้วก็เมื่อกี้เต๋าก็เก็บทุเรียนมาหนึ่งลูกว้าวเยอะอยู่นะครับ ก็ตะกร้าที่สามนะครับ สวัสดีครับผมวรวิชในวันนี้ ผมเซงและโยงนะครับก็ จะมา นอนเฝ้าไอ้โจรชั่วนะครับหัวขโมยทุเรียนนะครับ เมื่อ สองคืนก่อน เต๋าก็เจอตัวเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าปล่อยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวว่างๆค่อยเล่าให้ฟังนะครับตอนนี้ ค่อนข้างเหนื่อย เซงและโยงก็ แบกสัมภาระอะไรเดินขึ้นไปบน ที่พักเก่าของพวกผม แล้วก็ เต๋าก็อยู่ ข้างล่างนู่นนะครับ เต๋าอยู่นี่ประจำนะครับ แต่ว่าวันนั้นเต๋าเจอโจรละ โจรมากลางดึกนะครับ คืนนี้พวกผมก็เลย มานอนนี่เลย เจอโจรนะรอบนี้นะครับไม่ปล่อยไปแน่นะครับ จะเอาให้ เข็ดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวขึ้นไป ที่พักข้างบนก่อน ตรงหลังคาฟ้าๆนู่นเลย ใกล้ถึงละอีกนิดเดียว มันค่อนข้างจะชัน ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่พักเรียบร้อยเข้าของอะไรก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็น่าจะเหมือนก่อนหน้านู้นนะครับประมาณ เดือนกว่าแล้วมั้งเซ็งเนาะ ที่เรามานอนสร้างที่พักนอนตรงนี้ก็เซ็งและยงก็นอนตรงพื้นนี้เหมือนเดิมผมก็ผูกเปลเหมือนเดิม โอเคตอนนี้นะครับเซ้งก็กำลังจะก่อไฟส่วนยงเนี่ยไปตัดไม้ไผ่นะครับเดี๋ยวจะได้เสียบหมูหรือว่าทำอะไรก็ทำนะครับทำอาหารอะไรพวกนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมถ่ายๆให้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นอย่างไร วันนี้ฝนก็ตกตกหยุดหยุดนะครับทำให้หลังคาเนี่ย เปียกชื้นแฉะแบบนี้เลย ยงก็ไปตัดไม้ไผ่มาได้ละเซ้งก็กำลังจะก่อไฟ รอไฟแช็กจากยง อุ้ย เสียงอะไรนะครับ ทุเรียนตกอือ ก็นี่เลยนะครับทุเรียน กำลังตกนะครับช่วงนี้ โจรก็จ้องอยู่ตลอดเวลานะครับ พวกผมก็เลยต้องมาเฝ้าให้ดีๆนะครับเดี๋ยวไอ้โจรชั่วหัวขโมยนะครับมันจะมาเอาไปอีกนะครับ ซึ่งชั่วจริงๆนะครับโจรพวกนี้ผมบอกเลย นี่เลย โอเคเดี๋ยวระหว่างที่เซ้งและยงกำลังก่อไฟนะครับเดี๋ยวผมก็จะ โอ้ใช้แผ่นแอลกอฮอล์เลยทีเดียวผมก็จะไปผูกเปลทำหลังคาอะไรตรงนี้ก่อนนะครับตอนนี้ห้าโมงกว่าๆผมก็มัดเปลทำหลังคาของผมเรียบร้อยอย่างดีนะครับ นี่เลย ฝนตกก็ไม่ต้องห่วง ฝนก็ตกปล่อยๆตอนนี้ หมอกก็โล่งนะครับ นู่นเลย ดูตามยอดภูเขานู่น ก็ใกล้มืดแล้วตอนนี้อีกสักพักน่าจะมืด พวกผมก็มาตอนใกล้มืดเพื่อเฝ้ากลางคืนนี่แหละนะครับ นี่เลย ก็นอนเปลเช่นเคยฝนตกก็ไม่ต้องห่วง มีโซ่น้ำไม่ไหลเข้าเปลแน่นอนน้ำไหลมาก็ตกตรงโซ่นี้ ข้างนู้นก็เช่นเดียวกันมีเหมือนกันเลย นี่ ข้างนี้มันจะแบบ เชือกมันจะไม่หย่อน นี่ หายห่วง ส่วนเซ้งและยงก็นอนบนที่เดิม เป็นอาหารยุงไปเอ้ยไม่ใช่นะครับ <laughs> นี่เลย ส่วนข้าวอะไรพวกผมก็ห่อมาอย่างเยอะนะครับนี่เลย ห่อมาเผื่อเตาด้วยสี่ห่อคนละห่อ หมูหนึ่งโล ถุงนอนอะไรพวกนี้พร้อมเลยทีเดียว ฟากมันเริ่มเก่าแล้วนะครับมันเริ่มโก่งๆอะไรอย่างนี้ละ ก็ไม่ค่อยได้อยู่ กองไฟก็ใกล้ได้ละ ก็จะตั้งหม้อนะครับแล้วก็เทน้ำใส่ แล้วก็ต้มไอ้หน่อไม้นะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านี่เลย หน่อไม้นึ่งของหมูอ้วนนะครับ สักน้ำหนึ่งทิ้งนะครับเพราะมันอาจจะยังขมๆอยู่ นึ่งไว้เป็นการถนอมอาหารนะครับ อยู่ได้เป็นปีๆนะครับถ้าลมไม่เข้าไม่ออกเนี่ยไม่เสีย ใครสนใจติดต่อหมูอ้วนได้เลย สี่ถุงหนึ่งร้อยบาทนะครับยังไม่รวมส่งรวมส่งก็ร้อยกว่าบาท มีทั้งแบบสับแล้วก็แบบ สไลด์ นี่คือแบบสับนะครับ แบบสับก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้ สับๆๆแล้วก็ซอยๆๆนะครับมันก็จะได้เป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ เหมาะกับการผัดมากกว่านะครับแบบสับนี้ส่วนแบบแผ่นเนี่ยเหมาะกับการแกง ที่จริงเนี่ยเอาแบบแผ่นมาจะเหมาะกว่านะครับแต่ก็ใช้ได้หมดแหละนะครับ ตอนนี้หน่อไม้ก็เดือดมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็หมู ไม้แรกก็น่าจะสุกแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะครับ ฝนก็ตก แล้วก็เต๋าก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เต๋าก็จะมากินข้าวกับพวกผมด้วย
จับไก่ก่อน
เอาไปจับไก่อ๋อที่ไหนเต๋า
ของจงอ่ะจงเอามานี่แล้วก็เพื่อนเข้าไป
อ๋อเพื่อนจงเอาไปไล่
ไล่ข้างๆข้างตรงนี้ ไล่มัน
เนี่ยเต๋าเฝ้าทุเรียนเนี่ยเต๋าก็จะมีนี่ด้วยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าด้ามมันยังทำไม่เสร็จนะครับ นี่ ดับแชมเชียร์ของผมเลยนะครับ ที่เมื่อก่อนผมสั่งมา แต่ว่าผมไม่ได้ทำต่อเตาก็เลยเอาไปใช้ โอ้ฝนหนักนะครับตอนนี้ แต่ก็พอเอาอยู่แล้วก็เมื่อกี้เต๋าก็เก็บทุเรียนมาหนึ่งลูก ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร
ถูกอย่าง เออจ้ะ จ้า
สุกไหมยง
สุก
สุกเนาะ
หวานด้วย
หวาน
อร่อย อืม เออโอ้ยเยอะคือแทงมือมากเลย
ว้าว
บอกออกไปไหน
<laughs> สุดยอดลูกนี้เนื้อสีขาว ส่วนมากเนื้อก็จะสีขาวแบบนี้นะครับ
ไม่สีเหลืองวะเหลือง
เหลืองเหรอ
ขาว
ขาวเหลืองนิดๆเหลืองนิดหน่อย
เอาอ่ะ
ไฟฉายสีเหลือง
<laughs> ไฟฉายเหลืองทำให้เหลือง เนื้อขาวนะครับเนื้อบางแต่ว่าหวานอยู่แต่บางลูกก็เน่านะครับบางคนได้ไป
แก่แล้วอร่อยทุกต้นอ่ะตอนเนี้ย
อืมมัน
ลูกเล็กใหญ่อร่อยหมดเลย
มันแก่แล้วเนาะ
จะไปได้
เดี๋ยวก็จะอันนี้นะครับเทน้ำนิดทิ้งแล้วก็ใส่น้ำใหม่เข้าไปแล้วก็ใส่หมูใส่เกลือนะครับแล้วก็กินส่วนหมูเดี๋ยวก็ย่างเพิ่มนะครับ นี่เลยเหลืออีกเยอะเลยทีเดียวซื้อมาหนึ่งกิโลกรัมนะครับ เยอะมาก เซ็งและยงก็โอ้โหผ่าทุเรียนกินอย่างอร่อยอร่อย
ก็ก็ก็ ก็ก็ นอแต่
นี่เลยเนื้อก็จะแบบนวลนวลนิดๆหวานนะครับลูกนี้ เป็นยังไงเซ้ง
ลูกนี้หวาน
หวานเนาะ
แล้วก็อร่อยด้วย
อืม ทุเรียนพื้นเมืองหรือทุเรียนบ้านหรือทุเรียนโบราณนะครับ ต้นนี้อายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี กินกันอย่างอร่อยอร่อย กับข้าวตอนนี้ก็เปลี่ยนน้ำแล้วก็ใส่หมูเข้าไปละ ก็ร้อยหมูสุกก็กินได้ละไม่ขมละ ตอนนี้ก็สุกหมดแล้วนะครับหน่อไม้ต้ม ใส่หมูใส่เกลือ หมูปิ้ง หนึ่งไม้ แล้วก็พวกผมก็ ย่างอีกจำนวนหนึ่งอยู่ในนี้แล้วก็ยังเหลือในถุงอีก เนี่ยไว้เดี๋ยวกินเล่นนะครับหลังจาก กินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งเฝ้าโจรนะครับในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับตอนนี้ ก็ไม่ลีลานะครับ กินเลย ตอนนี้กี่โมงแล้วจงตอนนี้
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งเนาะ เพิ่งมือได้แป๊บเดียว แกงหน่อไม้ไม่ใช่แกงต้มหน่อไม้
ใช่ครับ เพิ่มฮาคิ ขมปี
ลืมเอาน้ำพริกมาเนาะ
อืม
ลืมของเด็ดเลย เข้มข้นจริงๆ <laughs> ส่วนเต๋าไปเอาไก่นะครับไก่ของจง ก่อนหน้านี้เต๋าเอามาไว้ตรงนี้ไว้เป็นเพื่อนเต๋าแล้วก็ เพื่อนจงมาเอาไปนะครับแล้วก็เต๋าจะไปเอาคืนนะครับ เพราะว่าเต๋าเหงาเกินนะครับไม่มีเพื่อนอยู่นะครับก็เลยเอาไก่มาขันเป็นเพื่อน จะได้มีเสียงคลื้นเครงนะครับ บรรยากาศดีมาก ถ้าฝนตกแบบนี้ทั้งคืนนี่หลับสบายแน่เนาะ
อืม
<laughs>
ตื่นทีเจ็ดโมงอ่ะ
เออ ตกไม่หนักไม่เบาได้ยินเสียงแบบนี้หลับสบาย โจรมานี่ไม่ได้ยินนะเนาะ
อืม
<laughs> ตื่นมาอีกทีทุเรียนหายหมด <laughs> ตอนนี้หมูก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับครึ่งหนึ่งที่ลงก่อนตอนจะกินข้าว อีกครึ่งหนึ่งก็เพิ่งลงยังไม่สุกนะครับเดี๋ยวพวกผมก็ นั่งกินยืนกินชิวๆนะครับผมเนี่ยมีเก้าอี้นะครับส่วนเซ้งไรจงเนี่ยไม่มีเก้าอี้นะครับก็เลยต้อง ยืนนั่งยองอะไรเอานะครับ
ยืนเอา
<laughs> ไม่มีอะไรลองนั่งเลย ผมก็จะกินเลยละกันนะครับดูสีมันน่ากินมากนะครับ ชอบชิ้นไหนกินชิ้นนั้นนะครับแบบร้อนๆเลย
ล้างก่อนล้างก่อน
เต๋าก็ยังไม่กลับมานะครับตอนนี้กี่โมงแล้วจงตอนนี้
สองทุ่มแล้วมั้ง
โอ้ยสองทุ่มสี่นาทีแล้ว
สองทุ่มสี่นาที เต๋าก็ยังไม่มา อืมอร่อย มีน้ำพริกอย่างนี้อ๋อสุดยอด ไม่เป็นไรนั่งชิวๆไป ฝนก็ยังไม่หยุด สุดยอดแห่งบรรยากาศ ลมก็พอแรงเลยทีเดียว หลายวันก่อนหน้านี้ไม่แรงครับเพิ่งจะแรงวันสองวันนี้ น่าจะพายุเอออะไรนะ ชื่อพายุอะไรนะรู้ไหม เห็นในข่าวไหม
ไม่ได้ดูข่าวอะไรเลย
ไม่ได้ดูเนาะอ๋อแชทสาวอย่างเดียวเลยเนาะไม่ได้ดูข่าวเลย <laughs> พายุอะไรสักอย่างนะครับเข้าเวียดนามลาวไทยภาคเหนืออะไรนี้อีสานนี้นะครับ กำลังแบบแรงๆเลย ตอนนี้เซ้งและโยงนะครับก็ไป ปูที่เตรียมนอนกันแล้ว โอ้โห เซ้งนี่ถุงนอนสองใบเลยเหรอเซ้งโอ้โหเตรียมพร้อมสุดๆโอ้โหขโมยของจอมยุทธมั่วมาด้วย
เอาของพ่อมาไว้ข้างล่าง
สุดยอดเลย ส่วนตอนนี้นะครับผมก็ยังย่างหมูอยู่เมื่อกี้ผมก็กินจนอิ่มแล้วแต่ว่าย่างให้เต๋านะครับเดี๋ยวเต๋าจะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าคืนนี้ถ้าใครหิวก็มาแอบจิกกินได้นะครับ เกือบลืมนะครับเรื่องไอ้โจรหัวขโมยทุเรียนนะครับที่ เมื่อไม่กี่คืนก่อนนะครับเต๋าเจอตัวนะครับเต๋าจำได้คานังคาเขานะครับ ไม่รู้กี่โมงนะครับดึกๆดื่นๆนะครับ กลางคืนนั่นแหละนะครับ โจรนะครับมาเก็บทุเรียนนะครับที่มันหล่นนะครับใส่กระสอบนะครับสีฟ้า ไอ้โจรเนี่ยมันขับเวฟสีน้ำเงินนะครับเวฟร้อยสิบไอสีน้ำเงิน มันอยู่หมู่บ้านใกล้ๆหมู่บ้านผมนี่แหละนะครับถัดไปอีก หมู่บ้านที่สองนะครับไม่ใช่ถัดไปถัดมานะครับใกล้ถนนใหญ่ เอหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ตัวผอมๆหน้ายาวๆตัวยาวๆนะครับ ไอ้นี่มันเป็นโจรอาชีพหรือเปล่าซึ่งน่าจะใช่นะครับอาชีพโจรนะครับไอ้คนนี้ ซึ่งไม่มีใครชอบมันนะครับเพราะมันชอบลักขโมยนะครับ พวกหัวขโมยเนี่ยมันเป็นภัยสังคมมากนะครับมันแบบชั่วมากเลยนะครับพวกโจรพวกนี้ ตอนนั้นนะครับดึกๆเต่าก็เห็นส่องไฟนะครับ ดุมๆดอมๆอยู่ใต้ต้นทุเรียนนะครับ เต่าก็นิ่งๆไว้นะครับเต่าก็อยู่ในที่มืดนะครับเขาก็ไม่เห็นแล้วเขาก็ เดินลงไปนะครับตรงที่จอดรถนะครับ เต่าก็จะเอเลยนะครับเขาก็ตกใจนะครับเขาก็แบบเออเออเอออย่างนี้นะครับเต่าก็เอาไปขายที่ไหนเขาก็บอก นู่นหมู่บ้านนู้นครับหมู่บ้านหลังตลาดนะครับ เต่าก็เอาเอาไปเอาไป ก็ สืบไปสืบมานะครับรู้ว่าเขาเอาไป ให้ถ้าไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นน้องชายหรือว่าหลานชายหรืออะไรของเขานี่แหละนะครับแต่งงานกับผู้หญิงบ้านนู้นนะครับแล้วก็ไปอยู่กับเมียที่นู่นนะครับ แล้วก็เต่าก็บอกไปนะครับว่า อย่ามาอีกนะครับถ้ามาอีกมีเรื่องแน่นะครับ ก็ถือว่าเจอครั้งแรกนะครับก็ปล่อยมันไปก่อนครับถ้ามันยังมาอีก เจอแน่นะครับเป็นเรื่องแน่นะครับมันแน่นะครับรอบนี้ <laughs> พวกโจรพวกนี้นี่มันนิสัยแย่มากนะครับอาชีพสุจริตมีเยอะแยะนะครับไม่ไปทำ มาทำอาชีพโจรนะครับ แล้วรู้สึกว่าจะเคย เข้าคุกมาแล้วไม่รู้กี่รอบนะครับคนนี้เพิ่งออกมาได้ไม่นานด้วยนะครับ ซึ่งหลายคนฟังผมพูดถ้า อยู่แถวๆนี้น่าจะรู้อยู่นะครับเขาก็ทำไร่ใกล้ๆแถวนี้ด้วยนะครับเขาอาจจะแบบจ้องอยู่นะครับว่า ดึกๆคงไม่มีใครอยู่อะไรอย่างนี้นะครับเขาก็อาจจะแอบย่องมานะครับ คนนี้ไม่มีใครชอบนะครับเพราะว่าเขาขี้ขโมยเกินไปนะครับขโมยทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับไม่สนใครหน้าไหนนะครับ ซึ่งไม่ไหวนะครับแบบนี้ ซึ่งถ้าโจรแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องเจอวิธีโจรนะครับ โหดเกินนะครับ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ ถ้ายังมาอีกเจอแน่นะครับคราวหน้า ซึ่งไรยงก็หลับอย่างสบายแล้วเดี๋ยวผมย่างหมูนี้ให้เต๋าเสร็จผมก็เข้านอนบ้างแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าเต๋าจะมาตอนไหน อาชีพโจรนี่จบไม่สวยสักคนนะครับ สุดยอดสองคนนี้ นอนตากลม ส่วนผมนอนเปล อย่างสบายของผมกันมุ้งมีมุ้งกันแมลงด้วย นี่เลยโอ้โห ถุงนอนอย่างหนาผมซื้อให้คนละใบนะครับเอาไว้ไปนอนป่านอนไร่โดยเฉพาะ นี่ที่นอนผมอย่างสบายเลยทีเดียว ฝนตกไม่เปียก มีมุ้งกันแมลงนี่ นี่เลยในที่นอนผมก็จะสบายแบบนี้ ตอนนี้ผมยังไม่เข้าถุงนอนนะครับเพราะว่ามันยังไม่หนาวมาก โอ้โหฝนก็ตกปล่อยๆด้วย บรรยากาศช่างสุดยอดจริงๆ ค่ำคืนนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะมีโจรมาหรือเปล่า <laughs> แต่วันหลับอย่างนี้อาจจะแบบ ไม่ได้ยินเสียงโจรมานะครับ <laughs> เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจะกว้าง แต่ถ้าโจรเห็นแสงไฟวิบวับวิบวับอะไรอย่างนี้โจรก็คงไม่มาแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะเปิดไฟไว้ทั้งคืน แล้วก็ เต๋าไม่รู้จะมาตอนไหนนะครับถ้าผมยังไม่หลับ ก็จะถ่ายตอนที่เต๋ากลับมากินข้าวนะครับแต่ถ้าหลับแล้วก็ ไม่ถ่ายนะครับ <laughs> โอเคก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ละกันนะครับหลายคนก็เริ่มเบื่อแล้วนะครับว่า พูดอะไรก็ไม่รู้นะครับเยอะแยะนะครับเบื่อ <laughs> ก็ฝันดีละกันนะครับ โอ้โห น้ำขังเลยหนึ่งหลังคาเลยทีเดียว ไม่ได้ดูเลยนะครับทั้งคืน ตีห้าครึ่งนะครับตอนนี้ ไฟตรงนั้นก็เปิดไว้ทั้งคืนนะครับไฟดวงนั้น ไม่เปียกแม้แต่น้อยนะครับสบายสุดๆ นี่เลยเปิดไฟฉายดวงนี้ไว้ โจรจะได้มองเห็น โอ้เสียงระยงก็รับอย่างสบาย รู้สึกว่าหมอกลงนะครับโอ้โห กองไฟดับไปแล้วเรียบร้อย เต๋าน่าจะมาเอาหมูไปกินแล้วนะครับหมูหายหมดแล้ว แต่ว่าข้าวกับหน่อไม้เนี่ยไม่ได้เอาไป ไฟดับเรียบร้อย โอ้โหหมอกลงค่อนข้างหนาเลยทีเดียวแล้วก็ละออง ฝนนี่เยอะมาก นายยงก็นอนอย่างสบาย ฝนตกทั้งคืนนะครับแต่ว่าตกไม่หนัก น้ำก็ขังอยู่ตรงนี้ด้วย ของผมเนี่ยขังดีกว่า เสียงไรยงก็ยังไม่ตื่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะไป เดินเก็บทุเรียนตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับเดี๋ยวเก็บเสร็จก็สว่างนะครับสว่างปุ๊บกลับบ้านแค่นั้นเองนะครับ จะได้เอาไปขายทันนะครับ ละอองหมอกนี่เยอะจริงๆ โอ้โห มองระยะไม่ไกลเลย นี่ไง เนี่ยทุเรียนผมเนี่ยอาจจะดูเหมือนเขียวๆเหมือนไม่สุกนะครับแต่จริงๆคือมันสุกแล้ว มันเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นหมอนทองอ่ะมันจะออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ ว้าวเยอะอยู่นะครับ เต็มเลย นี่แสดงว่าโจรยังไม่มาขโมยนะครับ ถ้าโจรมาเอาแล้วมันจะเหลือน้อยกว่านี้ โอ้โหตอนนี้ฝนหนักขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ได้หนักอะไรมาก ผมก็เก็บได้หนึ่งตะกร้าเต็มๆนะครับ ก็เอามาใส่รถก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเก็บใหม่ ดูว่าจะได้เยอะแค่ไหนในวันนี้ ระหว่างที่ผมกำลังเก็บอยู่นะครับก็เห็น แสงไฟใครบางคนนะครับเดี๋ยวต้อง รีบไปดักดูนะครับว่า ใครขับรถมาหรือเปล่า ดูก่อนนะครับว่ามันคือใคร ใช่ไอ้โจรหัวขโมยหรือเปล่านะครับ โอ้เต๋านี่เองนะครับไม่ใช่โจรที่ไหนนะครับ โจรมาไหมเต๋าเมื่อคืน
ฮะ
มีโจรมาไหมเมื่อคืน
ไม่มีโจร
ไม่มีเนาะ โอเค ก็ใกล้จะสว่างนะครับตอนนี้ใกล้ๆหกโมงแล้ว
มีแต่เขามาเก็บกินอ่ะแต่เก็บกินทุกวัน <laughs> อย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> อืม
แต่ถ้าอยู่อย่างนี้ไม่มีอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมก็จะเก็บต่อไปนะครับ ว้าว ตะกร้าที่สองเต็มๆอีกเช่นเคย ก็ยังไม่หมด บางต้นก็จะมีลูกเตี้ยๆแบบนี้ มีรอยตัดคือผมตัดเองนะครับ ก่อนหน้านี้มีคนบอกจะเอาแบบตัดนะครับไม่เอาแบบสุกงอม ผมก็เลยตัดให้นะครับ ก็ตะกร้าที่สามนะครับ ก็น่าจะได้สามตะกร้านะครับเก็บจนทั่วแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้ว ผมก็เก็บได้เรียบร้อย เสียงเลยงก็ ยังหลับสบายนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะ ค่อยๆเก็บหลังคาเก็บเปลเก็บที่นอนผมเลยละกัน ผมก็เก็บข้าวของใส่ตะกร้าเรียบร้อยนะครับ เสียงก็เริ่มตื่นยงก็หลับสบายปุยเลย ตอนนี้วิวมองไม่เห็นเลยนะครับมีแต่หมอก ก็ลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เสียงไรยงก็ตื่นกันแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเก็บข้าวของแล้วก็ลงไปที่รถนะครับ ก็โอเค กลับมาถึงที่รถเรียบร้อยเสียงไรยงก็กำลังตามมา เดี๋ยวก็จะรีบกลับบ้านเลยละกันนะครับเพราะว่า ต้องรีบเอาไป ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปแพ็คกล่องขายนะครับให้คนที่โอนเงินมาจองเรียบร้อยนะครับส่วนคนที่รอคิวอยู่ก็รอก่อนนะครับอีกไม่กี่วันนะครับ บางคนก็ใกล้ถึงคิวแล้วนะครับส่วน บางคนอาจจะแบบเอ้ย ดูก่อนว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็รอก่อนนะครับ <laughs> ไม่รู้รอนานแค่ไหนนะครับเพราะว่าผมจะให้คนที่โอนก่อนนะครับเพราะว่า เขาโอนมาแล้วนะครับจะให้ผมทำยังไงนะครับเขาโอนตังมาให้ผมเรียบร้อยแล้วเอาสิบโลโอนโอนเงินมาให้เลยอะไรอย่างนี้นะครับเขาโอนมา พร้อมแล้วนะครับตั้งแต่วันสองวันที่แล้วนะครับผมก็ ยังไม่มีของให้เก็บปุ๊บก็ตามคิวนะครับแต่ถ้าใครยังไม่โอนก็ ยังไม่ได้นะครับก็ โอเคเดี๋ยวก็กลับบ้านเลยนะครับตั้งแต่ตอนนี้ประมาณยังไม่เจ็ดโมง หกโมงสี่สิบตอนนี้